สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องเกษตรพึ่งตนครับผมมื้อนี้ก็มาเยี่ยมฟาร์มแพะของพี่ศรีเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เลี้ยงแพะมาโดนแล้วครับผมเพิ่นนี่ก็ได้ข่าวว่าเพิ่นสิขายแพะปลดครับพี่น้องอ่าผู้ใดสนใจอยากได้แพะปลดเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมจะลงในช่องให้ครับผมอ่าพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมพี่ศรีเพิ่นเลี้ยงแพะมาโดนแล้วครับผมเลี้ยงแพะจนว่าเป็นอาชีพครับผมเลี้ยงตั้งแต่อ่าแพะตั้งแต่มีห้าตัวเนาะตัวนี้ได้สิบกว่าตัวแล้วพี่น้องครับผมเพิ่นก็ขายวนเวียนขายไปเรื่อยครับผมขายไปเรื่อยจนว่าแพะเพิ่นจะมีขายตลอดครับผมจนว่า ขายเบิดแล้วตอนนี้เพิ่นจะขายแพะปลดครับผมเพราะว่าแพะเพิ่นก็หลายแล้วนะครับผมเพิ่นจะขายแพะปลดเนาะเพื่อใดอยากได้แพะเด้อพี่น้องเด้อก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้เดี๋ยวผมใช้เบอร์โทรในใต้คลิปเนาะครับเนาะอย่าไปเบิ่งไปเบิ่งแพะนำกันพี่น้องครับผม นี่ล่ะครับคอกแพะเพิ่นคร่าวๆครับผมนี่ครับผมข้าวของของพี่สีเนาะนี่ครับผม อืม นี่ครับผม อืม บรรยากาศคอกแพะคร่าวๆของเพิ่น เพิ่นก็เลี้ยงมาจนว่าเลี้ยงอาชีพนะพี่น้องตั้งแต่ที่แรกที่แรกผมมาเบิ่งก็แค่หาหาหาแม่สี่หาแม่เนาะตอนนี้เพิ่นได้ประมาณสิบกว่าแม่แล้วครับผมเพิ่นจะเออเพราะว่าจะขายแพะปลดครับผมเพิ่นก็มีขายตลอดครับผมโอ้ถ้าเพิ่นบ่ขายมันก็ได้หลายพี่น้องถ้าเพิ่นบ่ขายมันก็ได้หลายไปเรื่อยครับผมเพราะว่ามันก็ขายไปแน่ครับผมแต่ตอนนี้เพิ่นก็เลยว่าว่าจะขายแพะปลดไปครับผมเพราะว่าสิเอาแพะที่นุ่มๆหรือว่าเอาแพะวัยรุ่นไว้ครับผมเอาไปสอบถามพี่ศรีเพิ่นว่าจะขายจักตัวเนาะ พี่ศรีครับ
จ้า
สวัสดีครับผม
จ้าหวัดดีจ้ะ
บ้านอยู่ไสพี่บอกบอกบอกใครนี่
อยู่หนองบักฝ่ายหมู่ห้าตำบลหนองฝ่ายนี่แหละจ้ะ
อ่าอำเภอหยังพี่
อำเภอวัฒนา
มาทางพันธนครเนาะ
จ้า
จังหวัดสระแก้วเนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
ครับผมเลี้ยงแพะมาโดนแล้วมาพี่นี่ เลี้ยง
ยังบ่ถึงสองปีดอก
มันนั่นปีเขาก็ถือว่าเป็นอาชีพอ่ะเนาะเออ
เออได้ฮอดมิถุนาก็สิได้สอง
ครับผมเลี้ยงแล้วขายขายไปเรื่อยไว้ดิ
ก็ขายไปเรื่อยล่ะลูกมันเนี่ย
โอ้แต่แต่ผมตอนก่อนผมมามันเฮ็ดคอกดีขนาดนี้เด้นี่
บ่ติดอยู่ทั้งน้อยๆหั่นเด้
เออเฮ็ดน้อยๆแต่ไปมามาเบิ่งครับผมอืมแต่ตอนนี้ก็มีหลายแล้วเนาะ
เออสิบกว่าตัว
โอ้เลี้ยงตั้งแต่ตั้งแต่หาตัวบ่ดิ
เอาแต่ที่แรกข่อยมีสามแม่นึงตัว
โอ้มีสามแม่
เออแม่นึงมันซื้อมาสี่แม่แม่นึงมันตายก็เหลือสาม้แม่ก็นี่กับนี่กับอีน่ะหัวโอรส
โอ โอ้ที่แรกมีแค่สามแม่โอ
เออมันก็อ้อกมาเรื่อยออกมาเรื่อย
ออกมาเรื่อยจนว่าได้จะได้สิบกว่าแม่แล้วมั้งนี่
ได้สิบกว่าตัวแล้วก็ขายไปเด้เพิ่นก็มาขอซื้อไปเฮ็ดพันธุ์นำ
ครบสิบกว่าตัว โอ้ก็ขายไปเรื่อย
เออ
ขายไปเรื่อยอันนี้ไปเรื่อยเนาะครับผม
เออ
แต่มื้อนี้ได้ข่าวว่าสิขายแพะปลดบ่ครับ
นี่ แค่ปนเด้นั่นรุ่นแรกหั่น
อืม ตัวได้แล้วพี่
ตัวนี่อีหัวโล้นกับอีผู้นี่เขายาวอีสูงสูงพุ่น
เฮาเข้าไปรีวิวได้บ่ล่ะ
ได้มันสิเป็นหยัง
อืม พี่น้องเพิ่นล้างอาหารเพิ่นพี่น้องเพิ่นล้างอาหารโอ้เฮ็ดดีตัวเนี่ย
เออ นี่ก็ให้กิน
แต่กี้บ่ทันมีเด้เดี๋ยวนี้เนาะ
เออ กินอันหัวอาหารกับอันขี้แป้ง
โอ้อาหาร อาหารนั่นแหละให้กินอันนี้บ่พี่
เออ มันอาทินมันหายากให้กินขี้แป้งกับหัวอาหารก็ตัดกฐินแหน่
อื มกี่แป้งกับหัวอาหารอ๋อ
มื้อใดนั่นก็ไปตัดกฐินมาเสริมให้มันแหน่
ครับผมแล้วพวกนี้พี่พี่ได้มักได้หยังบ่นี่
บ่ได้หมัก มากินสดๆแล้วก็เอาหัวอาหารโรย
โอ้หัวอาหารห้วย
เออมันได้กินมันก็บ่ฮ้องเด้นี่
อืมเอาหัวอาหารคนแม่นบ่พี่
เออหัวอาหารกระสอบงัวเฮานี่ล่ะ
โอ้กระสอบงัวเฮานี่เนาะเอามันบ่จำกัดแม่นบ่อาหารนี่ก็กินได้แม่นบ่
เออ กินได้กินนำกันกับงัว
อ๋อพี่น้อง ครับ
งัวก็กินแพะก็กิน
อาหารหยังก็กินได้พี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นเอามาห้อยอันใส่กับกากมันนี่เนาะ
เออกากแป้งนี่ล่ะนี่
กากแป้งให้มันกินน่ะพี่น้องครับผมนี่ล้างล้างอาหารเพิ่นก็เฮ็ดดีๆพี่น้องนี่
นี่เด้
เออล้างอาหารเพิ่นก็เฮ็ดดีพี่น้องนี่เป็นตัวอย่างก็ได้ครับผมไปเลียนแบบในอืม
เออผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดตัวนี่ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
นี่ครับผมไปเลียนแบบในฟาร์มก็ได้เด้อครับอันนี้มันก็บ่แตกนะพี่เนาะ
บ่แตกดอก
เออมันบ่แตกบ่คืออย่างพวกมันนี้
กระติกคือกระติกเฮานี่ล่ะมันทับเอา
เออปกติครับผมไปพี่เข้าไปเบิ่งข้างในครับผมไปเป็นจังไดสิได้ขายตัวใดมั่ง
ไปไป มันมัน เด้นี่อินแค่กด มันก็ไล่ทับกันเบิดคืนห้องนี้เบิดคืน
มันไล่ทับกันบ่
อืมเด้สอง
อ๋อครับผม ไปพี่น้อง ไหนพี่ตัวใดสิปลด
นี่อี
โอ้อีตัวนั้น
กับอีพุ่นอีสูงสูง
โอ้ตัวนี้ตัวหัวโลนนี่เห็นบ่
เออเออกับอีสูงสูงเขายาวเห็นบ่
อ๋อที่หัวโลนนี่จะปลดพี่น้องครับผม
นั่นนี่อีนั่นเด้อีนั่นทับแล้วล่ะหั่น
อืม อีหัว
ไล่ทับ
อีอีอีตัวแดงนี่บ่
เออตัวแดงหัวยาวล่ะสูงสูงล่ะ
ตัวแดงนี่ตัวแดงสูงๆนี่พี่น้องกับปลดครับผมนี่ครับปลด
เออ
มันมันรู้จักตัวเหรอพี่ตัวนั้น
ตัวนี้มาอยู่นำข่อยนี่ได้ได้สามชุด
สามชุดแล้ว
เออ
อ๋อมันได้ลูกสามชุดแล้ว อืมนี่บ่
อืมอีนี่ก็ได้สามคือกันมาพร้อมกันอีหัวหล่น
โอ้อีหัวลงกันมาพร้อมกัน
เออ
อืมกับปลดปลดออกไปเนาะอืม
เออปลดออกไปจ้ะ
อืม
มันเฒ่าแล้ว
เพราะมันเฒ่าแล้วเนาะครับผมเอามันจะปีแล้วพี่มันปลดนี่ไหม
เออ มาเอาไม่ยอมข่อยบ่ทันถึงสองปีนะ
อ้าว
แต่มันก็อยู่กับเขาเด้
โอ้ยุบเขาพร้อมอ๋อซื้อมาจากเขาอีกงั้นบ่เออพี่น้องครับผม
เออ เออ แต่อีนี่มากับเขามันเป็นแม่สาวติดลูกมาเนี่ยอีนี่บ่ทันเฒ่าหรอก
โอ้ทีนี้เป็นเป็นสาวก็ติดลูกมาเขาก็สองปีแล้วเขาก็ปลดกับพ่อปลดแล้วเนาะ
เออ เออปลดแล้ว
แต่ว่าถ้าปลดแล้วมันสามารถตั้งท้องได้อีกบ่พี่
ก็มันก็แล้วแต่เฮาก็บ่เฮาก็บ่มั่นใจว่า
บ่มั่นใจเนาะอืม
เออแต่อีนี่เพราะว่าทับได้แล้วเนี่ย
อ๋อมันทับได้แล้วเนาะ
แต่อีนี่ล่ะคือสิบ่ทับ
อืมนี่ครับพี่น้องเพิ่นสิขายแพะปลดอืมนี่แพะปลดที่เขาสิขายเป็นกิโลสิเป็นจังไดนะพี่เนาะ
แต่อีนี่ล่ะ จะเป็นกิโลตัว
เป็นกิโลเด้อพี่น้องเด้อนี่อืม
เออ
เพราะว่าแพะปลดเพิ่นมันก็มีอ่า เขาก็มารับซื้ออยู่แพะปลดนะครับผม
เออ
เขาก็มาซื้อทุกคอกนั่นล่ะครับผมผู้ใดขายแพะปลดพยายามเขามาซื้อแพะแพะเป็นชั่งกิโลแพะขุนพยายามเขามาซื้อแพะปลดก็มาซื้อครับผม
เออ
นี่ครับผมรีวิว
และรุ่นน้อยนี่แหละกำลังกินอยู่นี่
อืม ส้มเหนียวไว้เนาะ
เออ
อืมส้มเหนียวไว้พี่น้อง
ตัวใดสิเฮ็ดพันธุ์ก็สิเก็บไว้ตัว
อืมดีแค่พันไปโอ้ขอเฮ็ดดีก็เก่ามากเลยนี่
เออก็เฮ็ดนี่แหละมันขึ้นนอน
อื ม นี่ปรับปรุงนี่ว่าเขาเฮ็ดเป็นอย่างมืออาชีพมีฮอดมุงหุ่นจนพี่น้อง
ก็มีมุ้งตัวนี้
อ๋อนี่มีฮอดมุงเลยพี่น้องเห็นบ่นี่นี่มีฮอดมุงเลย
กางมุ้ง
รีวิว
ตั้งแต่ก็ดังไฟให้
อืม
แต่มันแค่หน่อยมันดื้อเนาะโดดซักขยงโค้งเข่ง
บ่ เออพี่น้องเอาไปเป็นตัวอย่างก็ได้ครับผมเป็นเฮ็ดดีเด้แต่กี้ผมมามันบ่ดีเนาะพี่เนาะเอาอันอันนี้เฮ็ดแค่แถดมันเด็ดโดดขึ้นซื่อเนาะ
เออ นี่นี่ท้องนี่นี่
อื มนั่นบ่นี่บ่ผู้มันพี่
เออนั่นล่ะผู้
อืมบอกผู้ประจำคอกนะ อ๋อ
อันยืมเพิ่นมาประจำพ่อแล้วเพิ่นว่ามันสิปลดคือกันเด้นี่
อ๋อ โอ้สิเปิดคือกันบ่อยู่ไสของพี่ใด
เออ ของผู้อยู่ในป่าพุ่นในดงพุ่น
อ๋อทั้งพุ่นบ่
เออ
ผมสิว่าสิเข้าไปหาเพิ่นบ่จะไปเจอจักเทื่อจะอยู่หม้องใด
โอ้เขาไปยากของเพิ่นน่ะงัวเพิ่นดื้องัวเพิ่นให้
บ่เออ เออนั่นล่ะ
ถ้าคนเข้าไปมันก็แล่นใส่รถ
ว้ายล่ะอืม พี่น้องแพะเพิ่นอันนี้บักผู้เพิ่นยืมมาทับเนาะโอ้
เออยืมเพิ่นมาทับ
งามเด้ตัวผู้ตัวนี้ครับผม
ของข่อยนั่นข่อยซื้อมาบ่แล้วมันไอ้นั่น
อืม
มาทับได้ไฟเดียวนึงเนี่ยลูกมัน
โอ้นี่บ่นี่บ่
นี่แหละลูกบักบักที่ว่าพอมันบักเป็นบ่อนั่นกับตัวนี้ลูกมันที่เหลือนอกนั้นขายไปเบิด
อืมขายเบิดแล้ว
ได้หกตัวสามแม่ได้หกตัว
อ๋อ
ลูกซุ้มนี่ก็กำลังออกลูก
ครับผม
นี่ดิลูกมันพอมันเป็นบ่อเด้นี่
บ่พ่อบ่บ่
เออพ่อบ่อจ้ะ
อ๋อนี่ดู
พ่อบ่อแม่บ่อนี่ดิแม่มันนี่นี่แม่มัน
อืม นี่บ่แม่มัน
เออมาพร้อมกัน
บ่
เออ
พี่น้องแม่มัน ตัวบ่อันบ่เนี่ย
บ่อที่ซื้อมาหมื่นสองนี่
โอ้นบ่แม่บ่ปะเนี่ย
เออนั่นล่ะ
อันนี้ลูกน้อยอันบ่เนี่ย
เออลูกมันได้นี่แหละได้ชุดที่สามนี่
ลูกมันก็เป็นบ่กันที่นี่
กับบ่อแต่มันเป็นลูกของบักอันนี้นี่
อ๋อลูกของบักอันนี้
เออ
อ๋อแต่ว่าแม่บ่
เออแต่นี่อันนี้พ่อมันบ่
อืม อืม
แม่มันบ่
อ๋ออันนั้นบ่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 ตรง
เออ
อันนี้บ่ตนผสมตัวนี้
นี่เด้เนี่ยเนี่ยพ่อมันก็บ่กันแต่มันบ่บ่ร้อยดอก
อืมนี่พอมัน นี่พี่น้องอ่าผลงานของผู้ใหญ่ครับผมผู้ใหญ่ครับผมนี่นี่เด้อผลงานของมันครับผม นี่ครับของผู้ใหญ่ครับผม
พอมันสีบ่ค่อยจัดลูกมันออกมาจะออกนวลๆได้ตูได้หนึ่ง
อืม เออ
เป็นผู้ทั้งคู่เด้หั่น
อืม ผู้ทั้งคู่เลยบ่เออบ่มีตัวแม่เนาะ
เออ เอาอีตัวนี้มันให้แต่ลูกให้ลูกผู้แม่กับผู้
อืม อ๋อนี่ครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศเฮ็ดดีซ้ำคอกงัวหมดตัวเนี่ยเฮ็ดอย่างดีเลยนี่
เออ มันก็เล่นแล่นเล่นอยู่ในนี่แหล้ว
เออตะกี้ผมมายังบ่ขนาดนี้เนาะเออ
เออแต่กี้อยู่แค่นี้น่ะ
อยู่แค่นั้นเนาะเออ
เออนี่ดิเก่าๆมันจะขยายออกอยู่แค่นี้
โอ้ แสดงว่าก้าวหน้าเด้บ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ
ก็ไปเรื่อยๆจ้ะ
อืม เอามันก็ได้ขายเนาะ
เออก็ได้ขายตัวเฮ็ด
<laughs> เออ
เฮ็ดเลี้ยงแพะก็ได้ขายแพะแหละเนาะ
เออได้แพะก็ได้ขายแพะที่พี่น้องผมว่าเฮ็ดหยังก็ได้ขายหยังล่ะพี่น้องแต่ว่าเฮาสิเอาใจใส่บ่ที่พี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาสิสู้มันบ่เนาะอืม
เออแม่นจ้ะ แต่เฮาสิสู้ได้บ่
เออแต่เฮาสู้ได้เฮาก็ได้ขายเนาะ
ถ้าหน้าฝนนี่ได้กินกฐินนี่แฮงงามนั่น
บอกโอ้หน้าฝนไปดีเนาะ
อืม
อืม
โอ้ยมันก็น่าเล่นต่ำกันนี่
บ่อืมพี่น้อง ใส่ใส่อีกตัวใดอีกเนาะเบิ่งเบิ่งจะคาก่อนหั่นนี่สองตัวน่ะบ่
เออนั่นล่ะ
เอาพี่น้องเอาสองตัวนี่เนาะ
นั่นล่ะ
นี่ล่ะสองตัวครับ
ไอ้อีอีหัวตั้งนั่น
อ่าทั้งทั้งขวามือตัวหนึ่งทั้งซ้ายมือตัวหนึ่งพี่น้องนี่ล่ะครับผมมันสิขายเป็นแพะปลดให้พี่น้องนี่ครับ
เออ
ขวามือตัวหนึ่งขวาซ้ายมือหนึ่งมันดูบ่สองตัวน่ะ
เออลูกอีนั่นล่ะลูกมันล่ะน่ะ
อันละ ดูมันยังกับตัวบ่
เออ
อ๋อ ลูกมันยังกับตัวนี่พี่น้องอีตัวอีตัวอีตัวหัวตัวนี้ก็แม่ครับผม
มันบ่ทับอีก
ตัวนี้บ่
เออนั่นล่ะลูกมันอืม
มันบ่ทับบ่นี่ เพราะว่ามันอันถ้ามันได้กินพวกกะทิมันยังสิอ้วนอีกนิดพี่เนาะอืม
มันมันคือว่ามันมันมันเริ่มจะเฒ่าแล้วนี่
โอ้มันเบิดแล้วเบิดมันเบิดไว้มันแล้วอืม
เออ นี่ล่ะก็จั่งค่อยขายเป็นแพะปลด
อ๋อขายเป็นแพะปลดเนาะอ่าเลี้ยงจังว่าได้ขายแพะปลดพี่น้องครับผมเลี้ยงแพะเป็นอาชีพจังว่าได้ขายแพะปลดเนาะแต่กี้มีแค่สามตัวที่พี่เนาะอู้มีแต่สามตัวอยู่นี่ เกือบสองปีแล้วเนาะ
เออ
เลี้ยงมาได้สิบกว่าตัวเนาะแต่ว่าถ้าบ่ขายได้หลายอยู่นะพี่เนาะ
หลายยี่สิบแล้ว
โอ้ถ้าบ่ขายได้ยี่สิบกว่าตัวแล้วพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง
ก็ขายไปหลายตัวแล้วเนาะ
ครับผมแม่นนั่นแล้วนี่ล่ะพี่น้องว่าอาชีพเลี้ยงแพะนี่เดี๋ยวสิสอบถามว่ามันเป็นจังไดวันดอก
เออ
เป็นจังไดล่ะพี่อาชีพลองแชร์ลองสอบถามพี่น้องดูว่ามันคงบ่เป็นจังไดนี่
โอ้ก็มั่นคงอยู่
มันคงอยู่บ่
มั่นคงดีแล้วเนาะว่าแต่เขาเขาเขาตั้งใจเฮ็ดเนาะ
โอ้
เฮ็ดได้บ่ตั้งใจเฮ็ดมันก็บ่ดีจักอย่างล่ะถ้าเขาตั้งใจเฮ็ดดีเบิดล่ะเนาะ
ครับ ตั้งแต่พี่เฮ็ดมานี่บ่เคยว่าสิบ่บ่นี่แม่นบ่มีแต่ถามตลอดบ่
เออ
เออนี่ว่าเนาะ
เออ
เขาให้มีไข่เขาขายเนาะเนาะพี่เนาะ
ตะกี้น่ะเขามาทุกมื้อมาซื้อแพะน่ะ
โอ
มาที่มันมาช่วงนี่ล่ะช่วง
้ อืม
ติดโควิดนี่ล่ะมันก็ไปยากมายาก
เออ ครับผมแต่ว่ามันก็ยังมีคนมาซื้ออยู่เนาะพี่เนาะ
มี
เออยังมีคนซื้ออยู่พี่น้อง นี่บอกพี่น้องว่าเรื่องแพะนี่มันโอเคพี่อะอาชีพนี่เนาะ
เขาเห็นสิญาติข่อยเบิดของพุ่นตั่ว
บ่โอ้เขาซื้อยกคอกเลยว่าติ
เออ
ยืนยกของก็บ่ขายแล้วเนาะ
บ่ขายแล้วสิเฮ็ดอิหยังกินเฮาไปซื้อแพงอิหยัง
มาเฮ็ดหยังกินเนาะ แม่นนั่นติเนาะ
ไปซื้อแม่มาแม่ละแปดพันพุ่นน่ะ
เดี๋ยวนี้แพงนี่พี่เดี๋ยวนี้แม่
แพงตัว
เออนี่พี่น้องเห็นบ่เพิ่นว่าครับผม
แม่มันแม่สาวๆเนี่ยซื้อบ่ได้เดะเนี่ย ขอนเกือบหมื่นแล้วเดะเนี่ย
อืม โอ้นี่บ่
อืม
อืม
แปดพัน เจ็ดพันห้า แปดพันพุ่นน่ะแม่นึงแม่นึงเนี่ย
นี่ล่ะครับพี่ผู้ใดก็มาเลี้ยงแต่แพะกันเบิดเนาะเพราะว่าอาชีพมันดีแล้วอีกอย่างนึงมันก็ตลาดมันรองรับเนาะ
เลี้ยงแพะก็เป็นนาปังตัวเพิ่นว่า
บอกโอ้แม่นติเนาะ
เลี้ยงวัวก็เป็นนาปีตัวเพิ่น
เออหน้าปังหน้าปีเนาะเขาห้องหน้าตังหน้าปีไว้ดิ
ถ้าบ่มีนาก็เลี้ยงแพะไปนี่ล่ะ
เออแม่นดีเนาะ
เออ
อันนี้ก็เลี้ยงเป็นหน้าหน้าปังไว้ดิหน้าเดือนไปอันนั้นเป็นหน้าปีเขาเออ
เออ มันก็ห้าปีเนาะมันเออห้าเดือนเนาะมันก็ออกออกเทื่อนึงถ้ามีผู้ในคอกแฮ่งหลายกว่านี้
อืมครับผม บอกโอ้ผมว่า
มันถึงช่วงโดนของข่อย
ถึงช่วงด่วนไว้ดิพี่
คือว่าพ่อพันธุ์มันบ่ได้อยู่นี่นะ
อื
มันบ่ได้ทับ
มเออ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 
เวลาเราทับแล้วเราก็เอาไปตัวใดบ่ติดเราก็ต้องมันเสียเวลาก็ต้องไปเอามาใหม่
อ๋อพอพันมันพอพันมันทำแล้วมันบ่ติดไว้ดิพี่
มันแบบว่ามันไล่ทับกันเราจักรู้ว่าติดบ่ติดเราก็บ่รู้
อ๋อ
เราเอามาทับสิบกว่ามื้อเราก็เอาไปคืนเพิ่นจั่งซี้นะตัวบ่ได้ทับมันก็บ่ได้ทับ
อืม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  เฮาบ่ได้มาประจำคอกเฮาว่าติเนาะอืม
เออถ้ามันอยู่ประจำมันก็ออกเรื่อยออกเรื่อยแหล้ว
มันก็เลยขาดช่วงไปแม่นบ่พี่
มันก็ขาดช่วงมันก็เฮ็ดให้แพะเราเฒ่านะ
โอ้เพิ่นสิแค่เฮาเฒ่าเออครับผมอืมอืมอืม
ถ้าว่ามีพ่อในคอกโอ๊ยเดือนเดียวมันก็ทับแล้ว
โอ
ปีหนึ่งก็ได้สองลูกพู้นน่ะ
้ แม่นนั่นติเนาะครับผมอืม
ปีหนึ่งยัง
เอามาคั่นนี่สิขอเบอร์โทรพี่ล่ะคั่นนี่ขอเบอร์โทรให้พี่น้องเพิ่นแหน่ครับผม
อืมบ่
เอาขอเบอร์โทรพี่จักหน่อยนะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเนาะพี่
เออเอออยู่หนองฝ้าย
ครับขายสองตัวเนาะ
จ้าจ้า
ครับอยู่อ่านตำบลหนองฝ่ายเนาะ
จ้าจ้าหมู่ห้า
กับบ้านบ้านหนองฝ่ายอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าจ้า
พี่น้องคนใดอยากได้แพะก็ซื้อมาซื้อเพิ่นเด้ออ่ะพี่ซื้อพี่พี่สมศรีเนาะ
จ้า จ้าพี่ศรีล่ะ
ครับพี่สมศรีครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า